สวัสดีครับ ถ้าพี่ๆอยากจะได้ Everest สักคันหนึ่งนะ แล้วแต่งแบบจัดเต็มแต่งเต็มยศมาชมคันนี้ครับนะฮะนั่นก็คือเจ้า Everest Wildtrak นะ คันนี้ราคา 1,942,000 บาทนะครับ แต่ที่แต่งไปเนี่ยต้องบอกว่าแต่งไปเป็นแสนเลยนะครับ แต่งอะไรบ้างไปชมกันนะฮะ ข้างหน้าตรงนี้ เป็นกระจังหน้าเดิมนะครับนะนี่คือกระจังหน้าเดิมๆของรุ่น Wildtrak นะครับ แต่สีสันที่เห็นอยู่ตรงนี้เขาทำการ wrap เข้าไปเป็นสีเทาแลมโบนะฮะซึ่งเป็นสีที่ wrap กันมากที่สุดในยุคนี้เลยนะครับ นี่จัดเต็มนะฮะ ด้านล่างนะครับ ด้านล่างตรงนี้ใส่เป็นชุดแต่งวิกเตอร์นะเลือกเป็นสีดำเงาแบบนี้นะครับแล้วก็ที่เห็นกล่องๆนั่นก็คือกล่องเรดาร์นะฮะที่ทำงานร่วมกับเจ้ากล้อง ADAS ที่อยู่ตรงกระจกบานหน้านะตรงกลางนะฮะ แล้วก็มีทุกระบบที่เป็นระบบขับขี่ระบบช่วยจอดระบบต่างๆนะก็ทำงานร่วมกันหมดนะครับ กับเจ้าตัวนี้ Wildtrak นะราคา 1,942,000 ไม่พอฮะ มาชมด้านข้างกันก่อน ตรงนี้นะ ต้องบอกเลยว่าจัดเต็มกับการ set up ช่วงล่างใหม่นะครับ โดยการเปลี่ยนโช้คอัพนะ จากเดิมๆที่มันดีอยู่แล้ว monotube นะครับ ใส่เป็นโช้คอัพจาก Profender OEM 2.5 นะฮะซึ่งมาพร้อมกับเจ้าตัว sub tank นะครับผมนี่มี sub tank แยกที่จะปรับ ระดับการขับขี่ได้ถึง 8 ระดับเลยนะครับ ชอบนุ่ม ชอบเด้ง ชอบสปอร์ต ปรับได้นะครับ แล้วก็ตัวข้างบน นั่นก็คือปีกนกปรับองศาจาก Profender เช่นกันนะ ปรับหน้ายางให้ลงพื้นได้แบบเต็มๆนะครับ ไล่ดูมาทีละ step เลยนะ คันนี้ firm แล้วก็ขับดีเกาะถนนมากๆนะครับ ตัวยางที่เห็นลึกๆตรงนี้นะ มันคือยาง RT นะครับ เอาไว้ลุยจริงนะ อันนี้ใช้ในเมืองก็ได้หล่อๆ หรือจะเอาไปลุยก็ได้นะครับ ยาง RT นะเป็น Toyo Tires Open Country นะครับ แล้วก็ตัวล้อแม็กตรงนี้ใส่เป็นล้อ Wake Wheel นะ จัดเต็มเลยนะครับ จัดเต็มทุกอย่างนะฮะที่สำคัญมองเข้าไปด้านในนะครับ ตัวเบรกก็ไม่ธรรมดานะ ใส่เป็นเบรก Brembo Panamera นะครับผมตรงนี้ Brembo Panamera 20Z นะเป็นเบรก custom นะครับ แล้วก็จานเป็น high carbon กัดลาย Type 3นะฮะตัว hub เป็นสีทองแบบนี้คาลิเปอร์เลือกเป็นสีเหลืองนะ ซึ่งมันดูปี๊ดปาร์ตตัดกับรถเป็นอย่างดีเลยนะครับ ตัวนี้เบรกแบบเรียกได้ว่าธรณีสูบนะฮะคือดึงตัวเราลงพื้นเลยนะครับ ไม่โน้มไปแบบ ข้างหน้าอย่างนี้นะครับ นี่นะฮะรายละเอียดอื่นๆ ตรงด้านข้างมาชมกันฮะ wrap สีเทาแลมโบ ครึ่งบน wrap เป็นสีดำแบบนี้นะครึ่งคันเลยนะครับ รวมถึงตรงหูกระจกนะ ก็ wrap นะฮะนี่ wrap หมดเลยนะครับ มือจับนะ มาดูด้านหลังตรงนี้ Brembo ด้านหลังจะมีตัวจิ๋วๆตรงนี้นั่นก็คือเบรกมือไฟฟ้านั่นเองนะครับไม่ต้องตกใจนะนี่นะครับ มาข้างหลังอีกนิดนึงฮะ โคมไฟท้ายอันนี้เดิมๆนะลูกค้าชอบกระจังหน้าเดิมและไฟท้ายเดิมก็จัดไปให้นะครับตามสั่งเลยนะฮะนี่สัญลักษณ์ Wildtrak แล้วก็ด้านหลังครับนะฮะก็ใส่เป็นชุดแต่ง Victor นะทำสีสลับกันให้มันดูมีมิตินะครับตัวนี้ แบบนี้จะไม่มีท่อนะเลือกเป็นไม่มีท่อนะครับแล้วก็ท่อจริงฮะที่สำคัญท่อจริงคือจัดเต็มกับ SKS นั่นเองนะครับเป็นปลายท่อคาร์บอนนะเป็นท่อคู่ด้วยเสียงนุ่มเสียงทุ้มเสียงหล่อมากๆนะฮะและพี่ๆที่สนใจนะอยากจะซื้อรถ Everest รุ่นไหนก็ได้นะคือแต่งแบบนี้ได้หมดทุกรุ่นนะครับแต่อันเนี้ย ลูกค้าจัดเต็มนะครับก็โทรมาหาผมได้เลยที่ Ford Pro No.1 นะครับ 093-992-5446 นะติดต่อเซลล์ณัฐวัฒน์นะครับผม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะวันนี้ ลาไปก่อนครับขอบคุณและสวัสดีครับ